พรีวิวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันอาทิตย์ที่ 17 มกราคม เวลา 23:30 น.หงแดงลิเวอร์พูลปะทะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดณสนามแอนฟิลด์ถ่ายทอดสดทาง True Premier Football HD 1 True Premier Football HD 2 ความพร้อมของทั้งสองทีมลิเวอร์พูล ฟอร์มนัดล่าสุดหงแดงบุกไปถล่มแอสตันวิลล่ามาได้1-4 ในเกมเอฟเอคัพสัปดาห์ก่อนแต่สำหรับในเกมลีกพวกเขาเพิ่งจะบุกไปพ่ายเซาท์แฮมป์ตันมาแบบพลิกล็อก1-0 ทำให้เสียตำแหน่งจ่าฝูงไปในที่สุด แน่นอนเกมสุดสัปดาห์เป็นเกมที่หลายคนรอคอย ที่จะต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยมีตำแหน่งจ่าฝูงเป็นเดิมพันต้องมาลุ้นกันว่าฟอร์มที่แผ่วลงไปในช่วงหลังจะส่งผลต่อพวกเขาในเกมแห่งศักดิ์ศรีนี้หรือไม่ ความพร้อมก่อนเกมแต่ยังคงไม่สามารถใช้งานเดียโกโจตาโจโกเมสคอสตาซิมิคาร์และเฟอร์กิลฟานไดได้ในเกมนี้อย่างแน่นอนเนื่องจากยังมีปัญหาอาการบาดเจ็บอยู่ทั้งหมด ส่วนในรายของนาบีเกอิต้าและเจอมาติปยังคงต้องลุ้นทดสอบความฟิตก่อนเกมเริ่มอีกครั้ง ส่วนลูกทีมของโอเลกุน่าโซชายังคงโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงด้วยการไม่แพ้ใครในลีกมาแล้ว 11 นัดติดต่อกัน ล่าสุดบุกไปเฉือนชนะเบิร์นสลีย์ทะยานขึ้นรั้งจ่าฝูงแต่เพียงผู้เดียว อย่างไรก็ตามเกมวันอาทิตย์นี้พวกเขามีคิวออกไปเยือนแอนฟิลด์รังเหย้าของลิเวอร์พูลทีมอันดับ 2 ที่ช่วงหลังผลงาน drop ลงไปพอสมควรต้องมาลุ้นกันว่าพลพรรคปีศาจแดงจะมีทีเด็ดอะไรมาต่อกรกับแชมป์เก่าในเกมสัปดาห์นี้ พอหากผลออกมาอย่างน้อยเสมอกันก็เพียงพอที่จะทำให้พวกเขารั้งจ่าฝูงของตารางต่อไปนั่นเอง สภาพทีมก่อนลงทำการแข่งขันยังคงต้องลุ้นความพร้อม 3 ตัวหลักอย่างวิกตอร์ เดเดเลฟ อองโตนี่มาซิยาวและเนมันยามาติชที่มีอาการบาดเจ็บมาช่วงก่อนหน้านี้ ว่าจะกลับมาฟิตทันลงสนามช่วยทีมในเกมนัดนี้ได้หรือไม่ พอป็อกบาออกมายอมรับตามตรงว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกับคู่แข่งสำคัญอย่างลิเวอร์พูลจนกว่าที่พวกตนจะคว้าแชมป์มาครองได้บ้าง พอป็อกบามิดฟิลด์ดีกรีแชมป์โลกของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอมรับตามตรงว่าทีมของเขายังไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกับหงแดงลิเวอร์พูลจนกว่าที่พวกเขาจะสามารถคว้าแชมป์มาครองได้สำเร็จ สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังจะมีโปรแกรมทำศึกแดงเดือดโดยจะเป็นฝ่ายบุกออกไปเยือนลิเวอร์พูลที่สนามแอนฟิลด์ซึ่งนอกเหนือจะเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีที่ค้ำคอกันแล้วแมตช์นี้ยังมีตำแหน่งจ่าฝูงเป็นเดิมพันอีกด้วย โดยสถานการณ์ปัจจุบันทั้งคู่ลงเตะ 17 นัดเท่ากัน แมนยูมี 36 คะแนน รั้งตำแหน่งจ่าฝูง ขณะที่ลิเวอร์พูลเก็บไป 33 คะแนน ยึดรองจ่าฝูง แต่ประตูได้เสียเป็นของทางหงแดงที่ยังเหนือกว่า นั่นหมายความว่าทีมแชมป์เก่ามีโอกาสแซงกลับไปเป็นจ่าฝูง ด้วยประตูได้เสียที่ดีกว่า หากสามารถคว้าชัยในศึกแดงเดือดครั้งนี้ได้ อย่างไรก็ตามล่าสุดป็อกบาได้ออกมาแสดงความเห็นเกี่ยวกับเรื่องที่ใครหลายคนได้นำแมนยูไปเปรียบเทียบกับลิเวอร์พูลว่า เราพัฒนาขึ้นมามากและจะดำเนินต่อไป แต่เรายังถือเป็นทีมที่ยังละอ่อน เรายังไม่อาจพูดได้ว่าอยู่ในระดับเดียวกับพวกเขา เพราะพวกเขาได้แชมป์พรีเมียร์ลีกมาครอง และยังมีโอกาสลุ้นแชมป์อย่างต่อเนื่อง ดังนั้นเมื่อถึงวันที่เราได้แชมป์บ้าง นั่นถึงจะกล่าวได้ว่าเราเทียบเท่าพวกเขาแล้ว แอนดี้โคอดีตดาวยิงปีศาจแดงออกมาแสดงความเห็นเกี่ยวกับอดีตต้นสังกัด ที่เวลานี้ขึ้นนำไปจ่าฝูงของตารางศึกพรีเมียร์ลีกว่า การก้าวขึ้นสู่อันดับหนึ่งบนตารางพรีเมียร์ลีกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถือเป็นความสำเร็จที่ยอดเยี่ยม แต่เขายังไม่เชื่อว่าแมนยูจะสามารถคว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้ได้ แมนยูขยับมานำเป็นจ่าฝูงด้วยการเอาชนะเบอร์สลีย์ 1-0 ในถิ่นเทิร์ฟมัวร์เมื่อวันอังคารที่ 12 มกราคมที่ผ่านมา จากลูกยิงของพอล ป็อกบามิดฟิลด์เลือดน้ำหอม โดยจากผลลัพธ์ดังกล่าวทำให้ทีมของโอเลกุน่าโซชาทำคะแนนทิ้งห่างลิเวอร์พูลอันดับ 2 ไป 3 แต้ม ก่อนที่จะออกเดินทางไปเยือนหงแดง เพื่อทำศึกแดงเดือดในวันอาทิตย์ที่ 17 มกรานี้ ปีศาจแดงเริ่มฟื้นตัวจากการเริ่มต้นซีซั่นด้วยการเก็บชัยชนะ 9 นัดจาก 11 นัดหลังสุดของพวกเขา และยังไม่พบกับความพ่ายแพ้ในเกมลีกเลยนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา อย่างไรก็ตามแอนดี้โครู้สึกว่าแมนยูกำลังมุ่งหน้าไปในทิศทางที่ถูกต้อง แต่ยังไม่เชื่อว่าโซชาจะมีความแข็งแกร่งในเชิงลึกเพียงพอที่จะแย่งแชมป์คืนจากลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ได้ แมนยูไนเต็ดสามารถคว้าแชมป์ลีกในฤดูกาลนี้ได้หรือไม่นะหรือ อาจจะไม่ ผมคิดว่าการที่แมนยูขึ้นไปรั้งจ่าฝูง ถือเป็นความสำเร็จที่ยอดเยี่ยม เมื่อพิจารณาถึงการที่พวกเขาเคยมีอันดับที่ย่ำแย่เมื่อช่วง 2 เดือนก่อน ทุกคนบอกว่าโอเล่ไม่ควรเป็นผู้จัดการทีม และผมคิดว่ามันสื่อถึงวิธีที่เขาพลิกสถานการณ์กลับมา และพวกเขามีความมั่นใจสูงในตอนนี้ ซึ่งมันเป็นคำตอบที่ดีกว่าอะไรทั้งหมด ถ้าคุณเคยดูการแข่งขันเกมลีก การลดช่องว่างจากลิเวอร์พูลและแมนซิตี้ให้ได้ภายในฤดูกาลเดียวนั้น ไม่ได้หมายความว่าจะทำไม่ได้ แต่มันต้องใช้ความสม่ำเสมอ ซึ่งทั้งสองทีมนั้นยังไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดของพวกเขาเลยด้วยซ้ำ การคว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้ต้องใช้เวลาพอสมควร ซึ่งผมไม่คิดว่าเราดีเพียงพอที่จะก้าวไปข้างหน้า และคว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้ได้ แต่ผมรู้สึกว่าเราสามารถมองไปในฤดูกาลหน้าได้ ผมคิดว่าซีซั่นหน้ามันจะดีขึ้นกว่านี้มาก อดีตหัวหอกทีมชาติอังกฤษกล่าวทิ้งท้าย บรูโน่ แฟร์นันด์แนวรุกตัวความหวังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนธันวา 2020 ของพรีเมียร์ลีกไปครอง ดาวเตะดีกรีทีมชาติโปรตุเกสทำไป 3 ประตู 4 แอสซิสต์จากการลงเล่น 6 นัดในพรีเมียร์ลีกเมื่อเดือนส่งท้ายปี 2020 ที่ผ่านมา โดยหากรวมทั้งหมดเขาทำไปแล้ว 11 ประตูกับอีก 7 แอสซิสต์จากการลงเล่น 17 นัดในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ ขณะเดียวกันกองกลางวัย 26 ปียังสร้างประวัติศาสตร์กลายเป็นนักเตะคนแรกที่คว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนของพรีเมียร์ลีกได้ถึง 4 ครั้งในรอบ 1 ปีปฏิทินเดียว และหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้รับเงินรางวัลเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ มิถุนาและพฤศจิกายนมาแล้ว ด้านรางวัลกุนซือยอดเยี่ยมตกเป็นของดีนสมิธนายใหญ่แห่งแอสตันวิลล่าซึ่งพาทีมไม่แพ้ใคร 5 นัดติดต่อกันในเดือนธันวาคม แบ่งเป็นชนะ 3 และเสมออีก 2 รวมถึงยังเก็บคลีนชีทได้ถึง 4 นัดด้วยกัน โดยที่เสียไปเพียงแค่ประตูเดียวเท่านั้นในเกมเสมอกับเชลซี 1-1 เนมันยามาติดกองกลางชาวเซอร์เบียของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมาเผยความรู้สึกก่อนนำทัพบุกไปเยือนลิเวอร์พูลในวันที่ 17 มกรานี้ เป็นที่เข้าใจกันว่าเนมันยามาติดเพิ่งนำสโมสรต้นสังกัดบุกไปเอาชนะเดอะคลาเรตเบิร์นสลีย์ 1-0 นั่นทำให้ทีมของโอเลกุน่าโซชาเก็บ 3 คะแนนสำคัญมีเพิ่มเป็น 36 คะแนนแซงขึ้นไปรั้งจุดสูงสุดบนตารางหลังผ่านการลงเล่น 17 นัดเท่ากัน ล่าสุดมาติดออกมากล่าวว่า ผมคิดว่าการที่เราเอาชนะในเกมล่าสุดกับเบิร์นสลีย์มันแสดงให้เห็นว่าเราพร้อมแล้วที่จะก้าวไปชิงตำแหน่งแชมป์พรีเมียร์ลีกบางครั้งเราดูเหมือนทีมที่ต้องการแต่จะทำประตูให้เร็วที่สุดจนทำให้เราตื่นตระหนก และผมคิดว่าเกมนัดนี้เราแสดงให้เห็นว่าเราเติบโตขึ้นมากเราแสดงให้เห็นว่าเรารอบคอบมากขึ้นโดยอย่างเกมกับเบิร์นสลีย์มันเป็นเรื่องยากเสมอที่จะบุกคว้าชัยชนะ เราเตรียมตัวมาอย่างดีและผมคิดว่าเราสมควรแล้วที่ได้ 3 คะแนน เรามีคุณภาพมากมายในทีมของเราและในเกมแบบนี้เราจำเป็นจะต้องใช้มันคุณต้องอดทนอย่าตกใจเพราะเมื่อคุณมีคุณภาพมากเกิน 90 นาทีสถานการณ์ 1-1 หรือจังหวะ 1 จะตัดสินเกมได้เลย ผมมีความสุขกับผลงานของทีมและสปิริตของทีมมาดูกันในวันอาทิตย์นี้ที่เราจะออกไปเยือนลิเวอร์พูลมันจะเป็นเกมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของอังกฤษเราไปที่นั่นเพื่อการแข่งขันกับพวกเขาเพื่อดูว่าเราอยู่ในจุดไหนในการดวลกับทีมที่ดีที่สุดของลีกดังนั้นผมคิดว่าตอนนี้เราพร้อมแล้ว แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์สื่ออังกฤษจัดทีมยอดเยี่ยมผสมกับลิเวอร์พูลและแมนยูไนเต็ดก่อนหน้าเกมแดงเดือดที่แอนฟิลด์ในคืนวันอาทิตย์ที่ 17 มกรานี้ ทีมชุดนี้คัดเอาเฉพาะนักเตะที่มีโอกาสลงเล่นในวันอาทิตย์ทำให้นักเตะอย่างเฟอร์กิล ฟานไดค์กองหลังหงแดงหลุดไปเพราะมีอาการบาดเจ็บอยู่โดย 11 ตัวจริงเป็นใครบ้างไปดูกันครับ อาริซงเบเกอร์จากลิเวอร์พูล นายทวารของทั้งสองทีมมีความยอดเยี่ยมไม่แพ้กันและเป็นเบอร์ต้นๆของโลกอย่างไรก็ตามหากวัดกันแค่ผลงานในช่วง 2 ปีหลังทำให้อาริซงเบียดดาวิด ดีเคอาเข้ามาได้อย่างหวุดหวิด เทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์จากลิเวอร์พูล ในฤดูกาลนี้เทรนต์และอารอนวานบิซาก้าไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีนักและมีจุดเด่นที่แตกต่างกันออกไปเรื่องเกมรุกเกมรับอย่างไรก็ตามถ้าดูโดยรวมแข้งหงแดงสามารถช่วยทีมได้มากกว่า